ขอโอกาสค่ะ คำถามแรกค่ะ หลวงพ่อคะ ไม่นานมานี้โยมได้สูญเสียคนสำคัญไปอย่างน่าเศร้าใจ เหมือนว่าโยมจะยังทำใจกับความสูญเสียนี้ไม่ได้ แล้วรู้สึกว่ามันเป็นโชคชะตาที่โยมจะต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยว ในวันที่แย่ๆ โยมจะรู้สึกอิจฉาเพื่อนๆ เวลาที่เห็นเขาอยู่กับแฟน โยมจะทำอย่างไรเพื่อจะช่วยให้ตัวเองปล่อยวางได้บ้างคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
นี่จริงๆแล้วก็ความ สูญเสียคนที่สำคัญ แต่ว่า ตัวเรานี้ก็สำคัญกว่าอีก นะ สิ่งที่เราสูญเสียนี่อยู่เป็นสิ่งที่ภายนอกนะ เรายังมีอวัยวะ ร่างกายที่แข็งแรง อันนั้นว่าเป็นบุญของเราแหละ แต่การนี้เป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าเราเอาจิตของเรา หรือสติเอาไปนอกกายนอกใจ เราก็จะมาเห็นละเห็นทุกข์เห็นโทษแล้วว่า สติของเราไปยึดมั่น ที่ไหน ใจเราไปยึดที่ไหน มันก็ เป็นทุกข์ที่นั่น ตรงนี้ก็มาดูว่า ถ้าเรา เกิด ความท้าทายในชีวิตของเราอย่างนี้นะแต่ว่าความทุกข์เนี่ยเป็นความท้าทายนะ เราก็ต้อง สู้ต้องข้ามให้ได้ เมื่อเราเห็นคนอื่นเขา มีความสุข ความรู้สึกที่เราอิจฉาริษยาก็เป็นธรรมดาที่มีความอิจฉาขึ้นมา ตัวนี้คือตัวของความหลงที่ในจิตของเรามันปรุงแต่งนั่นแหละ แต่อย่าลืมว่าโลกธรรม สิ่งที่เราจะต้องได้รับในโลกนี้เราต้องทำใจ มีลาภ เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสรรเสริญ ก็มีนินทามีสุขก็มีทุกข์ ตรงนี้ถ้าเรารู้เท่าทัน เราก็จะได้ เข้าใจธรรมะ เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นธรรมดาก็จะต้องดับไป ความสูญเสียความทุกข์เกิดขึ้นมาก็ต้องดับไป ความสุขก็ดับไปทุกชีวิตก็ ทุกลมหายใจเข้าออกก็ ก้าวไปสู่ ความแก่ความเจ็บความตายทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเรายังแข็งแรงอยู่นี่ เราจะไปทุกข์กับเรื่องสิ่งที่สูญเสียนั่น สูญเสียก็สูญเสียได้แต่จะให้ใจเราเสียไป ใจเรามีคุณค่า นะ รักษาใจของเราไว้ให้ดี
ขอโอกาสค่ะ คำถามต่อไปค่ะ กราบพระอาจารย์ครับ โยมกราบขอให้อาจารย์ช่วยแนะนำรูปแบบการปฏิบัติสำหรับคนที่กำลังทุกข์จากความกลัว ความวิตกกังวลเนื่องจากเป็นโรคร้ายหน่อยครับ ตัวอย่างเช่น การพิจารณาความตาย หรือพิจารณาว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง หรือการทำบุญทำทาน จะช่วยให้คลายจากทุกข์ใจได้ไหมครับ กราบขอบพระคุณสำหรับคำแนะนำครับ
อะไรที่เป็น ความดีนะเราก็ทำได้หมดทุกอย่าง การทำบุญทำทานก็พยายามทำ รักษาศีล ปล่อยชีวิตสัตว์ที่เขากำลังจะตาย ซื้อมาช่วยชีวิตของเขาให้รอดจากความตาย ส่วนในเรื่อง การภาวนาต้องใช้ปัญญา พิจารณาว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ย มีใครที่อยู่ได้นานเกิน100 ปีมีกี่คน ทุกคนก็ มุ่งไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายทั้งนั้น ใครจะเกิดก่อนเกิดหลังเท่านั้นแน่ นี่เป็นสัจธรรมไง ที่ว่าการเห็นธรรมเนี่ยก็คือเห็นสัจธรรมอันนี้ เหมือนกุมารีน้อยอายุ7 ขวบแหละ ภาวนาว่าชีวิตไม่แน่นอนความตายมันของแน่นอนเราต้องตายแน่ ที่สุดของชีวิตนี้ก็คือความตาย กุมารีน้อยนี้ก็ไม่รู้ว่า ชาติก่อนเธอมาจากไหนก็ไม่รู้ ตายจากชาตินี้จะไปไหนก็ยังไม่รู้อีก ตายเมื่อไหร่ตายเวลาไหน ตายสถานที่ไหน ก็ไม่รู้ทั้งนั้น แต่ว่าสิ่งที่รู้ก็คือรู้ว่าจะต้องตาย ความตายเป็นของเที่ยงใช่ไหม เที่ยงแท้แน่นอนละ เมื่อระลึกถึงความตายเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนอย่างนี้ จิตยอมรับได้ว่าทุกชีวิตต้องเป็นแบบนี้ เกิดความสลดสังเวชใจเกิดความ สงบใจขึ้นมาไม่ประมาท สร้างความดี แม้ว่ามีชีวิตอยู่เพียงแค่คืนเดียว แต่ไม่ประมาท จิตใจเบิกบานมีความสงบ แต่ว่าถึงไม่อายุอยู่100 ปี แต่จิตไม่ได้สงบก็สู้คนที่จิตสงบ แค่ชั่ว นิดหนึ่งไม่ได้ ดังนั้นตอนนี้แหละ เกิดความท้าทายในชีวิตของเรามาแล้วว่าเรามีความเจ็บป่วยขึ้นมา เอาละ นี่คือสัจธรรมละพระพุทธเจ้าสอนอันนี้เอง พยายามทำใจให้ได้ต้องฝึกพยายามเถอะ มันจะร้ายแค่ไหนมันก็ร้ายแค่ตายนะ ไม่ร้ายไปขนาดนั้น และความตายนี่มันมาตั้งแต่เราเกิดแล้ว เราจะหนีไปไหนเนี่ย หนีไม่ได้ มันตามมาแล้ว มันเกิดมาความตายก็มาเรื่อยๆตามมาตามมาใครจะตายช้าตายเร็วแต่ต้องตายหมด ตามบุญตามวาสนาบารมี เอาเป็นว่าเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็เราก็ยอมรับ ภาวนายอมรับความจริง ได้รับยอมรับความจริงมากเท่าไหร่ใจเราจะมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น
กราบนมัสการพระอาจารย์ กราบขอคำแนะนำจากท่านสองข้อดังนี้เจ้าค่ะ 1. ควรทำเช่นไรเพื่อให้มีสติอยู่กับคำว่าพุทโธได้นานขึ้น 2. ตอนที่คิดพุทโธนั้นควรคิดไว้ที่ตำแหน่งใดเจ้าคะ กราบขอความเมตตาเจ้าค่ะ
ก็ เราจะทำอย่างไรให้มีสติ สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว เราก็ต้องเพียรเราต้องพยายาม ทำบ่อยๆทำมากๆ เพื่อให้มีสติ ถ้าขาดสติไปก็แต่ว่าหลง งั้นเราต้องทำความรู้ทำความตื่นให้เกิดขึ้นมานั่นแหละ ถ้าสติไม่อยู่กับพุทโธแล้วแสดงเราหลงแล้ว พยายามระลึก ให้อยู่ที่ใจก็ได้นะพุทโธพุทโธพุทโธ หรือระหว่าง ท่ามกลางอกก็ได้ ตรงกลางหน้าผากก็ได้ ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธไว้ถ้าลมหายใจเข้าออกก็หายใจเข้าพุทปลายจมูกเนี่ยหายใจออกโธ หรือที่ปากด้านบนเนี่ย ตั้งไว้ตรงนี้ ทำให้จิตมันนิ่ง มันหลงไปลืมไป ทำกลับมาใหม่ ทำให้ชำนาญ ทำบ่อยๆ เพราะฉะนั้นสติหายไปก็ทำความรู้ให้เกิดขึ้น อันนี้เราเป็นวิธีการที่พยายามทำนะ ในสุดเราจะ จิตจะแนบแน่นกับพุทโธจนจิตเราสงบนิ่ง ออกมาจิตก็รู้จริงๆว่าสรรพสิ่งเป็นความว่างนั่นแหละเป็นพุทธะละ นะอยู่ในทุกสรรพสิ่ง